ครับสวัสดีครับ มาเจอกันช่วงสายๆครับวันนี้ revo 2.8 หัวเดียวครับ มาขาวกทมครับ เด็ดพี่ของเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ เป็นเจ้า revo 2.8 หัวเดียวครับ จัดเต็มเซ็ตเลยครับลำนี้ ช่วงนี้ revo นี่โหออกมากันเยอะครับ 4x4 diff lock ครับหัวเดียวนี่ ลูกค้าหลายท่านก็เอาไปใช้แล้วก็มา ชื่นชอบครับแล้วก็ เอามาตกแต่งก็ใช้งานได้ดีครับ เป็นเจ้า revo หัวเดียว 2.8 ครับ <coughs> มาดูครับว่า ตกแต่งอัพแบบไหนครับ ลำนี้เป็นอัพช่วงล่างยก2นิ้วนะครับนี่ฮะ เป็นโช้ค sub tank ปรับ8นะครับของ Profender นะครับ ด้านหลังก็เป็น Biggie Back ครับ ของ Profender ครับ 2.0 ครับกระบอก ปรับ8ระดับครับยก2นิ้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวปรับขึ้น2นิ้วนิดๆนะครับ นี่ของเดิมนะครับ ปีกนกเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ปีกนกเดิม ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะ มันจะเป็นเหล็กบางๆนะครับ เป็นเหล็ก เวลาจุดเสียของมันเนี่ยเวลา ใช้ไปสักพักหนึ่งจุดเสียของมันเวลายางใหญ่นะครับ เราใส่ยางใหญ่แล้วนี่เบ้าตรงนี้จะฉีกเรื่อยฮะ นี่ของ standard นะครับ เบ้าตรงนี้ครับตรงที่ อัดลูกหมากเข้าไปเนี่ย เบ้าตรงนี้จะฉีก เจอเรื่อยครับ ตัดปัญหาคือเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกปรับองศาเลยครับแข็งแรงด้วย มันจะมาพร้อมกับ ชุดบูทลูกหมากมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่คือปีกนกเดิม อันนี้โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น อันนี้โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าเนี่ย จะเป็นฐานตายนะครับ ปรับขึ้นไม่ได้นะครับถ้าจะยกสูงในลักษณะใช้โช้คเดิมนี่ต้องลองก้อนหัวโช้คนะครับ ลองก้อนหัวโช้คตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นโช้คแต่งหมายถึงโช้คที่ ปรับระดับได้ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ฐานจะปรับเกลียวได้ครับปรับ strut เกลียวได้นะครับเนี่ย อาจจะให้สูง1 นิ้ว2 นิ้วแล้วก็ปรับขึ้นตัวนี้ครับนี่ฮะ นี่ฮะ ปรับได้ครับ ตัวนี้ สามารถปรับขึ้นลงได้ครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นโช้คยก2 นิ้วอยู่แล้วนะครับของ Big Back ไอของ Profender รุ่น Big Back ครับ ก็ ความสูง ที่ยกก็คือใส่ก้อนรองนะครับ นี่ครับ นะใส่ก้อนรองแหนบนะครับ เราจะยก2 นิ้วเราก็ใส่ก้อน2 นิ้วเราจะยก2 นิ้วครึ่งเราก็ใส่ก้อน2 นิ้วครึ่งแล้วแต่ความ balance ลูกแล้วแต่ทรงว่า จะเอาหน้าต่ำหน้าสูงประมาณไหนก็ได้นะครับ มีทั้งก้อน หนา บาง ตาม รุ่นที่เราต้องการตาม ระดับหน้าหลังที่เราต้องการนะครับ สามารถทำได้ครับ นะครับนี่ด้านหลังนะครับก้อนรองแหนบปรับองศานะครับ ที่มันแฟบข้างหนึ่งเนี่ยที่มันอันนี้หน้า สมมุตินะครับนี่หน้านิ้วครึ่งตัวนี้จะเป็น2 นิ้ว ก็คือทำให้เพลาเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เพลาหน้านี่เงยขึ้นหาเกียร์ไอ้เพลาหลังเงยขึ้นหาเกียร์นะครับ เป็นการปรับองศาให้มัน ดู smooth ดูเพลาไม่หักนะครับสำหรับก้อน อันนี้สปริงออสซี่ครับ นุ่มๆฮะเนิบๆอยู่แล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นกันแคร้งนะครับสีดำๆนะฮะ เป็นกันแคร้ง ลองแกะกันแคร้งหน่อย นี่เป็นกันแคร้งงานของออปชั่นนะครับสวยๆ ตรงรุ่นนะครับ ของเราคลิปของเรานะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับถ่ายกันสดๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีการตัดต่อครับ ให้ความรู้สึกยังไงให้ ถ่ายออกมาแบบไงก็อย่างนั้นแหละครับ ไม่มีเวลาไปตัดต่อแล้วครับ <laughs> เอาเห็นกันสดๆกันไปเลยครับนี่ครับ กันแคร้งสีเทา ออกไทเทหน่อยๆนะครับเป็นกันแคร้งงานของออปชั่นครับ ตรงรุ่นครับ ฮะ นี่ต้องการยกขึ้นมาหน่อยสินี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวใส่เข้าไปนี่ก็ รอๆครับ ครับดูตอนใส่กันอีกทีนึง อันนี้เป็น หม้อลมเสริมใช่ไหม
หม้อลมเสริมค่ะ
หม้อลมเสริมเบรกนะครับสำหรับที่เราใช้ยางใหญ่ๆขึ้น ยางขนาดใหญ่ขึ้นเราก็ ใส่หม้อลมเสริมตัวนี้ก็จะมีท่อยางเหล็กรัด มา คือเพิ่มลมหม้อลมเบรกเดิมนะครับ เพิ่มลมนะครับตัวนี้ ทำให้เบรกเหนียวขึ้นเหนึบขึ้นนะครับ เป็นหม้อลมเสริมเบรก ก็คือเบรก standard เรานี่นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวพักลม ทำให้มีลมมากขึ้น ทำให้เบรกนุ่มนวลขึ้นแล้วก็เบรกได้ดีกว่า เดิมนะครับ มันจะมีสายท่อยางเหล็กรัด นะครับ เป็นหม้อลมเบรกเสริมนะครับ แนะนำครับตัวนี้ยางใหญ่ขึ้นระดับใหญ่ขึ้นก็ ถ้าใส่ได้ก็ ใส่ครับจะทำให้เบรกดีขึ้นมาก แน่นอนครับ <coughs> นี่ครับ ด้านหน้านี้เราใส่เข้าไป ก็อยู่ในช่วงประกอบนะครับผม ประกอบไปด้วยแล้วก็ เราถ่ายทำไปด้วยนะครับ นี่ฮะใส่เรียบร้อยก็จะเป็นปีกนกที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ปีกนกที่ทดแทนจากปีกนก standard ก็เป็นปีกนกปรับองศาตัวนี้แหละครับ อันนี้ของงานของ Profender นะครับ ก็จะมีงานหลายๆแบรนด์นะครับก็มีทั้ง Sun มีทั้ง Unicorn มีทั้ง Profender นะครับแล้วแต่ละลูกค้าจะเลือกเอาแบรนด์ไหนก็ได้ครับ เป็นลูกเป็นปีกนกปรับองศาเหมือนกันครับ ความหมายเดียวกันนะครับ สำหรับรถยก2นิ้ว 2.5 นิ้วได้สบายๆครับ ปรับไม่ให้ปีกนกตัวเนี้ย เวลาขับขี่แล้วนี่ไม่ชันมาก ตั้งศูนย์ได้ แล้วก็ ให้ความนุ่มนวลกับตัวรถเราเองครับผม ถ้าเป็นปีกนกเดิมนี่จะชัน หมายถึงมันจะสั้นนะพูดง่ายๆมันก็เลยทำให้ชันทำให้แข็งนะครับ สปริงที่เลือกใช้ก็เป็นออสซี่ครับนี่ฮะ โช้ค Profender ปรับ8ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ บันไดข้างก็เข้าไปแล้วครับ บันไดข้างก็ประกอบเพิ่งเสร็จครับ ตัวนี้ก็ แกะกัน อย่างนี้เลยครับ เป็นบันไดข้างแบบตะแกรงฉีกนะครับ ส่วนตัวแป๊บเนี่ยเป็นแป๊บหนานะครับ แข็งแรงครับโดนเบียดโดนกระแทกนี่แม่ ต่อเตอนี่กระจายหมดครับทำให้ชายล่างของตัวรถเราเนี่ยไม่เป็นรอยหรือไม่บุบนะครับตัวนี้เป็นกาดเป็น บันไดเหยียบขึ้น ประโยชน์มหาศาล คู่หนึ่งราคาเบาๆกระเป๋าฮะ ด้านบนครับด้านบนกำลัง ติดตั้ง โรบาหางยาวนะครับ ตัวนี้หางถือว่าหางยาวสุดเลยครับ แล้วก็ใส่เป็นไฟด้วยครับ ไฟก็เป็นไฟLED เป็น light bar ของ ironman นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุด ฮิตสุดฮอตเลยครับ สว่างนี่โห เหลือจะเฟือครับนะฮะ มีขาปรับสูงต่ำได้แล้วครับดูฮะ ช่างพรกำลังติดตั้งอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็น roll bar หางช่วงยาวนะครับ เต็มคันเลยครับ พอดีมาติดตั้งอยู่ด้านล่างนะครับด้านบนเต็มนะฮะด้านบนกำลังทำเอเวอเรสต์อยู่นะครับ แล้วก็เข้ามาอีกคันเมื่อกี้เป็นมิตซูหัวเดี่ยวไททันนะครับเดี๋ยวผมถ่าย รีวิวให้ดูครับ โครงล้อก็ใส่ไปเรียบร้อยครับนะฮะ ยังรอครับ เดี๋ยวจะใส่ยางแล้วก็ตอนนี้ยังยางเดิมนะครับยางเดิมก็จะอันเล็กๆนะฮะ หน้าแคบๆอันเล็กๆนี่ฮะยางเดิมครับแต่ดาด พูดง่ายๆไม่ได้โดนใจเลยพูดง่ายๆนะ โตโยต้าก็แถมมาให้อย่างเดียวครับ ใส่ล้อยางมาจากศูนย์นะครับ เหมือนของแถมนะครับ <laughs> หน้ากระติดนึง เอาไปใส่รถทั่วๆไปก็มา ไม่อยากขับเลยครับ <laughs> มันหน้าเล็กแล้วก็ดูไม่สวยอ่ะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ถือว่าโตโยต้าเขาแถมมาก็แล้วกัน <laughs> ครับ ต้องมาทำอัพใหม่อยู่แล้วนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับกำลังติดตั้ง roll bar นะครับ ครับกันชนท้ายก็เข้าไปแล้วนะครับ เปิดท้ายให้ดูอุ๊บ กันชนท้ายก็ ติดตั้งเรียบร้อยครับ อันนี้ยังยางเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ยาง ด้านบนนะครับ กันชนท้ายนี่ก็ ตัวนี้ก็แข็งแรงครับ เป็น บล็อกที่สุดฮิตอยู่แล้วครับทรงแยกครับ ก็จะเป็นเหล็กหนาฮะ ตัวนี้ ประเภทเหล็กนี่ห่วงลากนี่ดึงช้างได้8 ตัวฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ เข้าทรงเข้าหล่อครับพอดีรถสไตล์ใช้งานนะครับคันนี้เห็นเด็ดพี่ของเราที่กทมนะครับก็จะเอาไปใช้วิ่ง พูดง่ายๆวิ่งดูแมคโครครับ วิ่งดูงานครับ เห็นเด็ดพี่ของเราน่าจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือหนักครับพวกแมคโครพวกอะไรพวกนี้ฮะ อาจจะมีใส่ถังน้ำมันบ้างเป็นบางครั้งนะครับอาจจะขี่ดูงานเป็นการส่วนตัวนะครับเจ้าrevo หัวเดี่ยวลำนี้ครับ ลุยได้แน่นอนครับรับประกันและ4x4 diff lock นี่ จัดช่วงล่างให้ดีๆนะครับเปลี่ยนยางให้ดอก ลุยได้หน่อยนี่ก็ไปได้สบายครับ สำหรับ คันคูคันคลองที่เราจะเข้าไป ตามบ่อดิน ตามบ่อโคลนนะสบายๆนะครับ ลำนี้ก็มาจากกทมนะครับขอบคุณมากๆครับ สำหรับ เด็ดพี่ทางกทม.